สวัสดีครับ พี่น้องเราอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีของเล่นจากแอนิเมชันเก่าตั้งแต่ปี 2003 นะครับ เรื่อง Machine Robo Rescue มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของที่ผมเพิ่งไปได้มาจากในกลุ่มซื้อขายอีกแล้ว กลุ่มซื้อขายนี้จะทำให้ผมได้เจอพวกของเล่นเก่าๆ แปลกๆ ที่เคยมองผ่านมองข้ามอะไรเงี้ยไปแล้ว มาเสร็จ <laughs> เหมือนมาโดนอ่ะนะครับ ประจำเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่ราคาในกลุ่มที่เอามาขายมาปล่อยต่อตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่านกาลเวลามานานอะไรเงี้ย มันราคาต่างจากสมัยก่อนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ราคาแบบถูกลงเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่ามันจับต้องได้อะไรเงี้ยก็เลยอ่ะลองซื้อมาเล่นดูอะไรเงี้ยตอนนั้นเราไม่เคยได้เล่นอะไรเงี้ยตอนนี้แบบเอามาจับเล่นๆเก็บสะสมอะไรประมาณนี้มันจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็เลยทำให้แบบมีโอกาสได้ตัวอะไรแปลกๆเยอะ หน่อยนึงอะไรเงี้ยครับอย่างเจ้าตัว Machine Robo Rescue ชุดนี้เนี่ยเองเนี่ยจริงๆผมเคยเห็นตั้งแต่สมัยตอนที่มันออกแรกๆแล้วนะตั้งแต่ปี 2003 อะไรประมาณนี้แต่ว่า ด้วยความที่ ผมก็มองข้ามมันไปนะไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยนะครับเพราะเนื้อเรื่องการ์ตูนอะไรก็ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยมันเลยไม่อินอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นแอบรู้สึกว่ามันก็แจ๋วดีนะมันจะเป็นเหมือนยาน5ลำมารวมกันเป็นหุ่นยนต์ได้1ตัวอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง แล้วก็ขนาดอะไรเงี้ยผมจะชอบอะไรที่มันเป็นขนาดกระทัดรัดประมาณนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีนะแต่ว่าก็เหมือนเราไปสนใจอย่างอื่นมากกว่าตอนนั้นรู้สึกเป็นพวกคาเมนไรเดอร์อะไรไอ้มดแดงอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบดูพวกนั้นมากกว่าก็เลยทำให้ มองข้ามเจ้าชุดนี้ไปอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อเก็บไว้แต่ว่าเนี่ยพอผ่านเวลาไปตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้แบบมาในราคาที่ ถูกมากนะครับนี่ทั้งชุดนี้แบบ100 กว่าบาทเองแต่ว่าชุดที่ผมได้มาชุดนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นของแท้นะมันจะเป็น งาน KO หรือ Knock Off นะครับก็คือจะเป็นงานเลียนแบบอะงานก๊อปอะนะครับซึ่งตอนแรกผมไม่เคยรู้เลยนะว่าชุดนี้มันมีงานก๊อปด้วยนะครับอย่าง ที่รู้ว่าเป็นงานก๊อปเลยคืออย่างแรกคือวัสดุMachine Robo Rescue เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดคือตัว main body ของมันเนี่ย จะเป็นเหล็กเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวที่งานที่ผมได้มาตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกเลยนะพลาสติกทั้งชิ้นเลยน้ำหนักจะเบาๆแล้วก็ เหมือนโลโก้ด้วยโลโก้ก็จะเป็น ไม่เหมือนกันในเรื่องเนี่ยต้องดูอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับซึ่งรู้สึกว่ามัน อาจจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าที่แน่ๆคือวัสดุมันเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบไม่เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า โดยรวมเท่าที่ดูผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะมันก็ค่อนข้างสวยอะไรเงี้ยนี่อย่างตัวหลักเนี่ยจะเป็น เครื่องบินใช่ไหมเครื่องบินเจ็ตอะไรเงี้ยเขาทำสีมาค่อนข้างโอเคอยู่นะเห็นไหม ดูแบบ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่มากอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าแจ๋วดีนี่ด้านใต้จะเห็นเป็น หน้าหุ่นยนต์อยู่ด้วยหล่อๆเลยนะครับก็เนี่ย detail การปั้นอะไรมาก็ไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ยนะแต่แค่มันไม่ได้เป็นเหล็กแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าเทียบกับราคา100นิดๆอ่ะ100ถึง150เปล่าไม่แน่ใจอะตอนนั้นนะคือ ถูกอะรวมส่งมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบซื้อเก็บได้แบบขำๆได้เลยนะครับแล้วลูกเล่นความน่าสนใจของเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะแบบมีการแบบเป็นยานเท่ๆอย่างนี้แล้วนะ5ลำนะครับก็ลำแรกเนี่ยจะเป็นตัว main ก็จะมีลักษณะแตกต่างจากชาวบ้านเขานะแต่ว่าลำอื่นอีก4ลำเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยแต่มันจะมีแตกต่างกันแค่เขียนตัวเลข แปะเอาไว้ว่าลำไหนเป็นเบอร์ไหนอะไรประมาณนี้เนี่ยอย่างเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5แต่เนี่ยเห็นไหมรูปทรงรูปลงรูปร่างอะไรเงี้ย แบบเดียวกันเป๊ะเลยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยแล้วความแจ๋วของมันก็คือแต่ละตัวมันก็สามารถ transform เป็นหุ่นยนต์ได้หมดทุกแบบเลยนะอย่างเจ้าตัว main หลักตัวเนี้ย ชื่ออะไรผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยดูนะครับเนี่ยมันก็ ดึงขาลงมาแล้วก็ กางตรงนี้ออกมาได้ เนี่ยแปลงร่างง่ายๆเลยก็เป็นหุ่นยนต์แหละ นะครับแล้วหุ่นยนต์มันก็ค่อนข้างหล่อนะหัวเรียวๆตัวนี้ผมแอบรู้สึกว่าผมเคยเห็นดีไซน์นี้ในเรื่อง gobots ด้วยนะแต่ว่าจริงๆคือไม่รู้ว่า Machine Robo เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่มาก่อน gobots หรือว่า gobots มาก่อน Machine Robo กันแน่อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเหมือนไอตัว gobots ที่ผมเคยทำ review ให้ชมไปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ดูนะ ตัวนั้นนะผมจะรู้จักมากกว่าว่าตอนเด็กๆผมเคยดูแอนิเมชันนะครับแต่ว่าไอตัว Machine Robo เวอร์ชันเก่าล่าสุดเก่ากึกก่อนที่จะเป็น Machine Robo Rescue อะไรเงี้ย คือไม่เคยดูเลยก็เลยไม่รู้ว่า มันลิงก์กันหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้อันนี้จะเป็นหุ่นตัวหลักส่วนไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้นะครับมันก็แปลงเป็นหุ่นได้เหมือนกัน นี่ยืดขาออกมา แล้วก็ พลิกตรงนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ต้อง ถ้าเป็นหุ่นยนต์ก็หมุนหัวมาได้เลยอย่างนี้นะครับนี่เป็น feel งี้ยืดขาออกมาแขนสามารถขยับได้ด้วยนะนี่ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้ ตัวขนาดจะเล็กกว่าเจ้าตัว main นิดนึงนะนี่ ประมาณอย่างนี้ ก็ยืนแบบเท่ๆได้เลย อย่างนี้ดีกว่านะครับทุกตัวแปลงร่างเหมือนกันหมดเลยนะ กางออกมา หมุนหัว มันทำออกมาตอนนั้นที่แอบรู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามันดูเล่นง่ายด้วยเนี่ยแหละผมรู้สึกนะ <laughs> คือ มันเหมือนมันไม่ค่อยคุ้มตังค์ที่จะซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ รู้สึกแล้วแหละว่า คิดพลาดไป <laughs> จริงๆควรจะเก็บแหละเพราะว่ามันดูเป็นงานที่ดูแจ๋วเหมือนกัน ในเรื่องเนี้ยมันจะแบ่งเป็นทีมหลายๆทีมนะไอตัวทีมเนี้ยจะเป็นทีม ถ้าเป็นของเล่นมันจะเป็นกล่องเบอร์หนึ่งอ่ะมันจะเป็นทีมของเจ็ตพวกเครื่องบินอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเท่าที่ดูคือมันจะมีเป็นรถตำรวจก็มีเป็นพวกรถก่อสร้างก็มีแล้วก็จะมีเป็น เนี่ยแหละ <laughs> ประมาณนี้รู้สึกเขาจะมีอยู่หลายทีมเลยอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถลูกเล่นเหมือนกันเลยก็คือ สามารถแปลงร่างเป็นยานพาหนะได้แล้วแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ย่อยอย่างนี้ได้แล้วด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมันสามารถรวมร่างกันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรวมร่างกันนะมาดูว่าตอนร่างใหญ่ จริงๆจะเป็นยังไงนะครับ เรามารวมร่างกันเป็นตัวใหญ่แล้วกันนะครับวิธีการรวมร่างนะเริ่มจากเจ้าตัวแกนก่อนแล้วกัน เราพับแขนตรงนี้กลับไปนะครับคล้ายๆกับตอนเป็นโหมดยานนะมันจะมีเดือยตรงนี้ออกมาสองข้างเห็นไหม นะครับแต่ว่าส่วนอื่นเรา ไม่ต้องไปหมุนนะหัวมันไม่ต้องหมุนกลับนะครับแล้วก็ขาเนี่ยเราก็หดกลับขึ้นไป แบบนี้เหมือนกัน แต่เราไม่ต้องกางปีกตรงนี้ออกมาให้มันอยู่เป็นลักษณะแบบนี้แหละ ทีนี้นะครับเจ้าหุ่นพวก ลูกทีมนะครับอีก4ลำนะครับเราแปลงร่างมันกลับไปเป็น ยานก่อน ยังไงแล้ววะหมุนหัวเข้าไปอย่างนี้แล้วก็หด ขากลับเข้าไปอย่างนี้นะครับทำหมดเลยนะทุกตัวเลย ปึ๊บอย่างนี้ อันนี้ด้วย เบอร์5อย่างนี้นะครับก็จะได้ เป็นเหมือนโหมด ยานมา5ลำแล้วนะทีนี้ ยาน5ลำตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถไปแปลงเป็นแขนแล้วก็ขาเสริมให้กับเจ้าตัวหุ่นแกนหลักได้ใช่ไหมครับทีนี้ด้วยความที่มันเหมือนกันเนี่ยจริงๆเราสามารถเล่นสลับกันได้เลยนะว่าจะเอาตัวไหนเป็นแขนเป็นขานะครับอย่างเนี้ยอย่างให้จะให้ดูนิดนึง อย่าง ตรงนี้ตรงหัวมันเนี่ยสมมุติเรากางมามันก็จะมี เหมือนเป็นลักษณะของมือขึ้นมาใช่ไหม อันนี้จะเป็นยานเบอร์5เดี๋ยวดู นี่จะมีเหมือนมือโผล่ออกมา ในขณะที่สมมติเป็นเบอร์2เอง กางออกมา ก็มีมือเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันคือ ความสนุก ชนิดหนึ่งเหมือนกันในการที่เราจะเล่นแบบสลับไปสลับมาแบบได้เต็มที่เลยอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ว่าจะสลับกันนะครับแต่ว่า ในคลิปนี้นะผมก็จะเลือกสลับให้เป็นแบบ เบอร์2กับเบอร์3เป็นแขนแล้วกันแล้วก็เบอร์4กับเบอร์5ไปเป็นขานะเดี๋ยวแยกอันนี้ออกมาก่อนโอเคแล้วทีนี้เราเอาไอ้หุ่นตัวแกนตัวนี้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป สมมติเบอร์2เราเป็นไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เสียบกลับเข้าไปรูเสียบจะอยู่ตรงนี้นะ อย่างนี้ ก็จะเป็นแขนอย่างนี้ส่วนเบอร์3เนี่ยถ้าสมมติเราจะเล่นให้มันดูเท่ๆหน่อยนะเราก็เสียบมันกลับเข้าไปอย่างนี้ก่อนให้มันเหมือนเสียบอยู่ในโหมดยานอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็พลิก เอาแขนเอาส่วนของมือออกมา แบบนี้ แล้วก็ถึงหมุนมือลงประมาณอย่างนี้ นี่ก็จะได้เป็น เหมือนเสริมแขนให้กับเจ้าตัวหุ่นแกนหลักออกมาแล้วใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวแยกมันไว้ก่อน มาถึงตรงช่วงขาตรงขาเนี่ย เราจะใช้เดือยตัวนี้ในการล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนิดนึงนะมันใส่ไงรู้สึกจะเป็นอย่างนี้แหละนี่ พับมันอย่างนี้แล้วก็หมุนหัวของหุ่นตรงนี้ให้มันเป็นทรงแบบ ลักษณะนี้ให้มันเหมือนเป็น กระจกของยานเนี่ย โผล่ออกมาอย่างนี้ นะครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะอีกข้างหนึ่งก็ หมุนอย่างนี้ก่อนก็ได้เอาเหมือนหน้าหุ่นมันมาอย่างนี้แล้วก็พลิกลง แค่นี้เอง จะได้เป็นเหมือนขาสองข้างแล้วก็มาเสียบ เข้ากับ ข้างล่างตรงนี้จะมีเหมือนเป็น รูเอาไว้สำหรับล็อกได้นะเสียบเข้าไปประมาณนี้ อ่ะและนี่ก็คือการรวมร่างเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเจ้าไอตัวหุ่น เครื่องบินเจ็ต5ลำนะครับมาแปะรวมกันเป็นแบบนี้เป็นแขนเป็นขานะวิธีการรวมร่างแบบเป็นแบบหล่อเท่แบบ basic basic นะ <laughs> คือมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็เหมือนแค่เอาไอตัวแกนหลักมาแล้วก็เพิ่มแขนเพิ่มขาให้แค่นั้นเองนะครับก็ สัดส่วนของสเกลรูปร่างก็จะแปลกๆนิดนึงนะเพราะช่วงสะโพกหรือว่าช่วงเอวมันจะไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ขามันจะดูยาวๆแล้วก็แขนก็จะดูยาวๆแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นของเล่นที่มันเล่นสนุกดีเหมือนกันนะเล่นไม่ยากมากแล้วก็ เขาเรียกอะไร แหวกดีอ่ะในสมัยก่อนอะไรเงี้ยที่มาแบบรวมแขนรวมขากันไปด้านหลังจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับก็จะเห็น ลักษณะไอ้ลักษณะแบบนี้มันจะเป็นคล้ายๆของเล่นรุ่นเก่าเลยนะ <laughs> คือแบบมันจะประกอบเข้าไปแล้วมันจะเหลือความเป็นเนี่ยอย่างแขนตรงนี้เหลือไว้ตรงนี้มีเหลือไว้อะไรประมาณนี้มันจะดูไม่ได้ซ่อนดีเหมือนพวก Transformer อะไรประมาณนี้นะครับก็จะแบบรวมร่างกันง่ายๆเน้นเด็กเล่นอ่ะผมว่านะดูแล้วแบบ คือตั้งโชว์สวยๆก็ได้แล้วก็เล่นแบบไม่ยากเท่าไหร่เล่นง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างนี้จุดขยับก็สามารถหมุนแขนได้นะประมาณนี้หัวก็ หมุนได้ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือขนาดว่ามันไม่ได้เป็นเหล็กนะก็ยังรู้สึกจับแล้วยังรู้สึกโอเคอยู่ ถ้าเป็นเหล็กนี่คงจะเจ๋งกว่านี้นะขานี่ขยับไม่ได้นะมันจะดู ติดล็อก ในด้านการแปลงร่างอะไรเงี้ยนะครับมันเลยไม่มีขยับมาแต่มันจะกางได้หน่อยนึงเนี่ยแต่ว่านี้พอมันเป็นงาน KO อะไรเงี้ยมันก็จะหลวมๆหน่อยนะแบบมันไม่แน่นอะไรเงี้ยไม่รู้งานแท้เป็นด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองหาดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ลำอื่นๆหลายๆลำก็ดูเท่ดีนะ ไอทีมอื่นอะไรเงี้ยแค่หัวเข่าขยับได้ประมาณนี้ นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวที่ตั้งโชว์เฉยๆก็ดูเท่แหละ <laughs> นะครับน่าหาเพื่อนมายืนแก้เหงานะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติเจอในกลุ่มถูกๆมาอีกอะไรเงี้ยของทีมอื่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นของแท้อะไรเงี้ย ผมอาจจะลองจัดมานะครับแล้วก็เอามา review ให้พี่น้องได้รับชมกัน เพิ่มเติมนะครับอันนี้น่าจะ ด้วยความที่มันเป็นงาน KO ด้วยนะแล้วก็เป็นของมือสองด้วยของอาจจะมีขาดไปอะไรเงี้ยนะครับดูเท่าที่ผมไปดูจากใน review ของแท้จาก ของคลิปต่างชาตินะอะไรครับก็ว่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ระดับหนึ่งแล้วแหละฟินแล้วอะไรแล้วนะครับก็ไม่ได้ รู้สึกว่าขาดอะไรไปนะครับประมาณนี้โอเคขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับก็หวังว่าจะชอบนะกับของเล่นแปลกๆในแนวนี้บ้างอะไรเงี้ยคือสลับเอามาให้ชมกันบ้างนะ <laughs> เผื่อแบบ เบื่อจากลายหลักกันอะไรเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดคราวหน้ามีอะไรแปลกๆแบบนี้มาใหม่อีกนะครับหรือว่าได้ตัวอื่นจาก ซีรีส์นี้มาเพิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาทำ review ให้ได้ชมเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นหุ่นอะไรกันอีกนะครับยังไงฝากมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับบ๊ายบายจ้า